ไมโครมาแล้ว ไมโครเข้ามาพามแล้ว มาจกพามนี่นะคะ เอฟซี โน่นรถอันส่งไมโครเข้ามาไม่ถึงเนาะ มันติดสายไฟ ก็เลยมาส่งปากซอย ไมโครก็เลยไต่เข้ามาเอง มาแล้ว มาแล้ว กระดึบ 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 มาแล้ว นั่นแหละ แล้วก็มาจก เฮ็ดอันนั้นใหม่เนาะทุกคน ถมคันบ่อ เฮ็ดน้ำบ่อพักน้ำ แล้วก็จะเกียมปลูกทุเรียนอีกนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว กระดึบ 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 ว้าย มาแล้วทุกคน มาแล้ว อันนี้แมคโครใหญ่นะคะทุกคน โอ้ กระดึบ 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 บักจกมันเอฟซี <laughs> บักจกใหญ่โบ เนี่ย จกดินแล้วไวนะคะ เอฟซี ดู อันนี้สิเป็นแมคโครใหญ่มากทุกคน เนี่ย ตอนทุกคนแมคโครเล็ก แมคโครกลางเนาะ กำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะทุกคน แมคโครยังติดสายไฟอยู่นะคะ เอฟซี แมคโครใหญ่สูงมากเลย จะเอาสายไฟขึ้นเนาะ มันติด นี่มาแล้วค่ะ ผู้กำลังเกี่ยม ยื้อสายไฟ เปิดทางให้แมคโครค่ะ เอฟซี ดันสายไฟออก ว้าว ใจเย็นๆ อ้าว กำลังเคลียร์พื้นที่ อ้าว ได้แล้ว เลิศ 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 ไป โอ้ ว้าว เออ พอไปได้ อ้าว เอามาแล้ว จะเข้ามาทำข้างนี่แหละ จะเข้ามาเคลียร์พื้นที่เนาะ นี่ เออ เอามาประจำ เดี๋ยวพี่ก็จะ อันนั้น แน่ นี่ สิเข้าไปอันผู้ใดทำบ่อสองก่อนนะคะ เอฟซี เข้าบ่อสองจะเคลียร์พื้นที่เนาะ จะทำบ่อพักน้ำก่อน ขั้นแรก พอได้บ่อพักน้ำแล้ว เราก็จะทลายคันบ่อ หรือว่าอันนั้นจะทำโคลน เป็นโคลนทุเรียนนะคะทุกคน นี่
แต่เนื้อผ่าดูเข้านี่เลย เจ้าหูเข้าเพียง อันนี้ ต้องเอามา บ้าน ไปบ้านหุงข้าวเพีย กินย่างหรือว่าเอามาย่างกินก็ได้ เอามาทำอะไรกินก็ได้
ก่อนกินบ้านตะนะเนี่ย ตายยังไม่รู้ นะ ตายแล้วมั้ง นี่บ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
อันนี้แมคโครกำลังเคลียร์พื้นที่เสร็จนะทุกคน จกเอาดินตัวนี้ขึ้นใส่คันตะพุ้น จกสระค่ะทุกคน เคลียร์พื้นที่จะเฮ็ดสระว่ายน้ำ เอาน้ำเข้าเนาะ น้ำจืดเข้า แล้วก็สิไว้หดทุเรียนนะคะ FC ไปดูกันเลยจ้า จกสระนะคะ ได้ นี่แหละ เคลียร์พื้นที่ เนี่ย กำลังจกดิน โอ้ เพิ่นทำงานไวนะคะพี่น้อง โอ้ ทำไว ไมคโครใหญ่เนี่ย ปืด กำลังจกทยอยดิน เอาเคลียร์พื้นที่ตรงกลางออกนะคะพี่น้อง เคลียร์ตรงกลางออกแล้วก็มาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็สิเอาดินตรงนี้ขึ้นใส่คัน ทำเฮ็ดบ่อพักน้ำให้มันลึก แล้วก็กว้าง เอาน้ำเข้าได้ เตรียมไว้หดทุเรียนนั่นแหละ บรรยากาศ เฮ็ดหยังก็ง่าย คันแม่นแมคโครมาลงเนาะ ตักงุยงุยงุย <laughs> เพิ่นเฮ็ดไวพี่น้อง ตรงนี้ก็สิทำสระ เป็นสระน้ำ ที่เหลือก็สิทลายคันบ่อ แล้วก็สิเฮ็ดพื้น แบบปลูกทุเรียนนะคะพี่น้อง ออกมาแล้ว ตรงโน้นนู่นก็สิเอาดินลงคือกัน นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาลูกลาหลาน เจอกันใหม่เด้อ ลูกหลาน FC ฝากด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ <laughs> ปู่กับย่านี่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ตายายเสมอมานะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ จ้า เนาะ ประมาณนี้แหละทุกคน นี่ก็สิเคลียร์แบ่งคันให้มันใหญ่ขึ้น เวลาเอาน้ำเข้า มันจะดู บรรยากาศก็ดีดีตอนเช้าเนาะ คันสวยมามันก็สิ แดดมันจะร้อนนิดนึง ปากสิเฮ็ดอันบ่อ เวลาอันนั้นก็เปิดน้ำดันน้ำได้ อากาศเย็นๆ ริมคลอง อันนี้กำลังน้ำขึ้นทุกคน น้ำขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นเรือ พวกหาปูหาปลา ริมคลองชายคลองของเรานะคะ FC คุณแหละยิงยาวไปพู้นแหละ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศดี ตอนนี้ลมโซยๆ ก็ว่าหน้าหนาว มันก็บ่หนาวดอก มันเย็นพักเดียว เย็นแค่วันสองวันนี่ลมกำลังโชย ลมแรงนะคะทุกคน ลมแรง โอ้โอ้ เป็นบางวัน บางวันก็ร้อนแดด เรือล่อง หาปูหาปลากันไป ธรรมชาติ